เคยลองคำนวณดูไหมคะ ว่าการทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่พังทลาย มันมีต้นทุนเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ต้นทุนที่เป็นเงินทอง แต่มันคือต้นทุนทางอารมณ์ ที่ต้องจ่ายไปด้วยน้ำตาทุกคืน จ่ายไปด้วยพลังงานที่ต้องฝืนยิ้ม จ่ายไปด้วยความรู้สึกไร้ค่าที่ถูกสะสมทุกวัน ต้นทุนทางเวลา ทุกวันที่คุณจมอยู่ คือวันที่คุณสูญเสียโอกาสที่จะได้เจอความสุขที่แท้จริง เวลาคือสิ่งเดียวที่เรียกคืนมาไม่ได้ ต้นทุนทางตัวตนที่ต้องจ่ายไปด้วยการสูญเสียความมั่นใจ จ่ายไปด้วยการหลงลืมว่าตัวเองเคยเป็นใคร เคยรักอะไร ก่อนที่จะยอมให้ใครอีกคนมากำหนดคุณค่า การก้าวออกมามันก็มีราคาที่ต้องจ่าย คือความเจ็บปวด ความเหงาในช่วงแรก และความกลัว แต่มันคือการจ่ายครั้งเดียวเพื่อซื้ออิสรภาพตลอดชีวิต หยุดจ่ายดอกเบี้ยให้กับความทุกข์ได้แล้วค่ะ ชีวิตไม่ใช่การผ่อนส่งความเศร้าไปวันๆ วันนี้อาจจะเจ็บที่ต้องตัดขาดทุน แต่มันก็ดีกว่าการปล่อยให้ตัวเอง ล้มละลายทางความรู้สึกในวันข้างหน้า เลือกลงทุนกับอนาคต ไม่ใช่จมปลักกับอดีตที่หมดอายุแล้ว